สุขีวันเกิด ได้หวังตั้งใจ ให้ ดังไฟ ที่จะไปทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองเหลือไฟ ให้คนรักมากมีดาวคืนทำสิ่งใดจงรักความราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
ร้อง
ไม่รู้แต่ว่าร้องไม่เป็น
เอาวันนี้ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เกี่ยวอะไรกันแล้ว
เพลงที่จบไปแล้วก็คือเพลง Happy Birthday นะคะ วันนี้คุณบุญชัยมีอะไรจะพูดอย่างแน่นอนต้องขออนุญาตถือให้
ครับสวัสดีครับ ผมได้ข่าวเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของคุณฮะ ซื้อขนมเค้กมาอวยพรวันเกิดขอให้คุณแฮกจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว
20,000 ปี
อย่าเจ็บอย่าจน นะ ขอให้แข็งแรง แข็งแรง ครับ แข็งแรงนะครับ
แข็งแรง
ปกติ ที่วันนี้ทำไมพูดไม่ออกเลย พูด ไม่ออกเลย ปกติจะพูด
แข็งทนแรง
แต่คำอวยพรของ คุณพี่บุญชัยเนี่ยดีฮะแต่ทิ้งช่วงนั้น
แข็งแรง
ครับขอบคุณและแกจริงๆนะ พี่ๆนะฮะทุกคนเลย ครับซึ่งวันคล้ายวันเกิดของผมเมื่อวาน ผมคิดว่าไม่มีใครจำได้แล้วนะครับ ซึ่งใจจริงๆคุณไม่ออกเลยปกติจะพูดเก่งแต่วันนี้พูดไม่ได้เลย
คุณแฮกเทียนละลายหมดแล้วคุณแฮก เทียนละลายหมดแล้วค่ะ
แล้วทำยังไง
Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday, happy birthday, Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday ที่วันเกิด ให้ประเสริฐใจความตั้งใจ ให้สมดังฝันใฝ่ ที่ใจทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาว ทำสิ่งใดก็ร่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้สมดังฝันใฝ่ ที่จะไปทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาว ทำสิ่งใดก็ร่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
ค่ะก็เสร็จพิธีนะคะคือจริงๆแล้วคุณชัยบอกว่าอยากจะเซอร์ไพรส์คุณแม็กเมื่อสักครู่ที่ต้องหายไปคุณชัยใช้ค่ะให้ไปซื้อเค้กให้หน่อยก็เลย ไปซื้อเค้กมาให้นะคะวันนี้ก็ขอให้คุณแม็กมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ขอให้สร้างผลงานดีๆให้กับประชาชนต่อไปค่ะ
ขอบคุณ อย่างสูงขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ น้องตั้มด้วยแล้วก็คุณพี่บุญชัยนะครับ คุณพี่ศรีนวลนะแล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับ คุณพี่ ครับขอบคุณอย่าง
ใช่
ใช่โย ใช่โย
ไม่มีโยโย่ไม่มีโยโย่เลย
ไม่ อันนี้งานนี้ไม่ธรรมดานะครับเป็นการ อวยพรวันเกิด ปกติอวยพรวันเกิดเนี่ย ทำไมถึงไม่ธรรมดา งานนี้อวยพรวันเกิดปีนี้ของผมเนี่ยดูแล้วรวมกันแล้วประมาณ 2,800 ปีอายุรวมกันนะครับ ไม่ธรรมดา
นี้ในช่วงเวลาต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มนะคะคุณผู้ชายบอกว่าเราจะเริ่มกันแล้วในเรื่องของการจับฉลากของขวัญนะคะ
3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มครึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
ก่อน เหลือเวลาอีกประมาณ20 นาทีแต่เราจะเริ่มเลยไหมคะหรือว่าจะรอให้ถึง3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งจะรอ
แต่ เดี๋ยวก่อนมีข้อแม้ จับฉลากทุกคนเนี่ยพี่บุญชัยมีมาทุกคนแต่มีข้อแม้เราสองคนไม่เอากัน ไม่ใช่ไม่เอากันหมายถึงว่าถ้าจับฉลากชนกันเนี่ยไม่จับสองอันเปลี่ยนกัน
พูดยืนยันไม่เอากัน
คือเราไม่ถูกกัน
อะไร อะไรแค่พูดใหม่
อย่างนี้เรื่องของต้องแยกกัน
อ๋อ
แยกกัน
เอาภาษาจีนหรอภาษาจีนหรอ ถ้าเราไปไหนนะถ้าเราอยากจะเอาหมอยน้อยนะเอาหมอยน้อยต้องฟังนะฟังอะไรเนี่ยนะถ้าเราไปเจอกันจากกันนะด้วยโครงการเนี่ยเราต้องแยกกันทันที
เดี๋ยวก่อนอาเฮียพูดอะไรเมื่อกี้
อะไร เรา หมายถึงว่าเราแยกออกแยกกันนะ
เอามีคนบอกว่านะคะเมื่อกี้ได้ยินเสียงเข้ามาบอกว่าอยากจะได้ยินพี่แฮกร้องเพลงคือเมื่อสักครู่นี้เราเซอร์ไพรส์วัน พี่แฮกเนี่ยเป็นนักร้องมืออาชีพ เขามีอัลบั้มเพลงด้วยนะคะบอกได้เลยว่ามีอัลบั้มเพลงออกอัลบั้มเมื่อปี 2548 ตอนนี้นะคะอัลบั้มเนี่ยค่ะหลายล้านแล้ว
อะไรนะ
หลายล้านแล้วค่ะ
ขายได้หลายล้านใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอยู่เต็มหลายล้านเลยค่ะขายไม่ออก
นี่เห็นนักร้องคู่แล้ว ปีนี้ ปีต่อไปเนี่ยวันพรุ่งนี้ปี58เห็นนักร้องคู่แล้วจะร้องคู่กับใครหานักร้องคู่อยู่ นี่นางเอกเอได้คู่แล้วหามาตั้งนาน อ่ะฮะ ร้องเพลงอีสาน เอารอเมียพี่เผลอสักเพลงนี้ดีเจ รอเมียพี่เผลอ จัดให้
เดี๋ยวเพลงช้าใช่ไหม
ฮะ
ขอเพลงนี้มีคนขอมาเมื่อสักครู่
เพลงอะไรครับ
พ่อของเบนค่ะพี่ พ่อของเบนค่ะ มีคนขอมานะคะเพลงนี้เขาบอกว่าพี่แฮกร้องแล้วก็ลีลาการเต้นการฟ้อนรำเนี่ยสุดยอดถ้าใครไม่เคยเห็นวันนี้จะได้ดูวันนี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอเพลง
อาย
ไม่ต้องอาย
ก่อนที่จะร้องขอสักสองแก้ว
เราเป็นเด็กไม่เรียนนอก
ฮะ
พี่แฮกเป็นเด็กไม่เรียนนอกไม่ต้องอาย จบจากอังกฤษ
ไม่ใช่ออกฟอร์ดหรอก
พ่อของเด็กค่ะ
เอาเลยแฮก